สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านครับ มื้อนี้ก็มาพบมาพ้อกับบ่าวด้วนคือเก่า มื้อนี้ผมก็ได้กุ้งมา อ่า ผมสิมาพาพ่อแม่พี่น้องเฮ็ด อ่า ผัดพริกแกงกุ้งเนาะพี่น้อง เดี๋ยวไปเบิ่งวัตถุดิบกันก่อนเลยเนาะพี่น้องเนาะ นี่ครับ กุ้ง วัตถุดิบก็จะมีกุ้ง ใบมะกรูดแล้วก็พริกแกง เครื่องปรุงก็จะมีสามอย่าง มีน้ำปลาแล้วก็น้ำตาล น้ำมันหอยพี่น้อง เดี๋ยวผมจะพาพ่อแม่พี่น้อง ไปผัดกันเลยเนาะครับ ไปดูกันเลยครับ ก่อนอื่นเราก็จะมาทอดกุ้งให้พอสุกก่อนเนาะพี่น้องเนาะ ทอดกุ้งพอสุกนะครับ สุกแล้วตักออกเลยครับ ต่อไปก็จะเป็นขั้นตอนการผัดพริกแกงนะครับ ใส่กุ้งครับ น้ำเปล่าครับ ใส่น้ำตาลครับ ใส่น้ำมันหอยครับ ใส่น้ำปลาครับ ใส่ใบมะกรูดครับ ผัดให้เข้ากัน เสร็จแล้วครับ ชิมครับ อืม แบบน้อง มาเด้อครับมากิน อ่า ผัดพริกแกงกุ้งด้วยกันเด้อ